กลับมาก่อนค่ะกลับมาก่อนโอเคได้ยินเสียงไหมคะโอเคค่ะเหมือนเสียงจะมาแล้วนะโอเคค่ะก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อกี้อยู่ๆไลฟ์ก็หลุดไปค่ะขอโทษทีนะคะโอเคมาเจอกันอีกรอบหนึ่งค่ะก็ยังอยู่ในบรรยากาศของตอนเช้าที่เป็นที่ดินแบ่งขายที่อยู่ใกล้หาดแม่รำพึงอยู่เหมือนเดิมนะคะตอนนี้เราพามาดูตอนเช้าอะค่ะเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติจริงๆในที่ดินแบ่งขายแปลงนี้นะคะแล้วก็แปลงนี้ค่ะเรามีถนนกว้างให้8เมตรคือถนนภายในโครงการนะคะเราทำไว้ที่8เมตรเป็นถนนสาธารณะแล้วก็ ทางเข้ามาก็เป็นทางที่เป็นสาธารณะกว้างที่8เมตรเช่นเดียวกันมีไฟฟ้ามีประปาให้ทุกๆแปลงนะคะแล้วก็ที่สำคัญอีกแล้วค่ะด้วยความที่เป็นโฉนดนะคะแปลงนี้ก็เป็นโฉนดพร้อมโอนแล้วลูกค้าชอบแปลงไหนเลือกแปลงไหนก็นัดวันโอนที่สำนักงานที่ดินได้เลยนะคะแปลงนี้อยู่ที่ตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะอยู่ฝั่งทะเลฝั่งใกล้หาดแม่รำพึงนะคะซึ่งตำบลตะพงเนี่ยจะมีอยู่สองฝั่งฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งภูเขาฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งทะเลฝั่งของเราเนี่ยอยู่ฝั่งทะเลก็ถือว่าอยู่ใกล้หาดแม่รำพึงมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศโดยรวมของที่นี่เดี๋ยวให้ดู360องศาอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าแปลงนี้บรรยากาศรายล้อมตรงนี้เป็นอย่างไรสำหรับท่านไหนที่กำลังพิจารณาเลือกที่ดินอยู่สักหนึ่งแปลงฝากแปลงนี้ไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะโดยรอบ นะคะ ตรงนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นถนนในโครงการค่ะ เป็นถนนภายในกว้างอยู่ที่8เมตร รอบข้างสองฝั่งก็จะเป็นแปลงที่แบ่งขายเนาะโซนที่เป็น200ตารางวาอยู่โซนนี้นะคะซึ่งหันหน้าแปลงด้านทิศไปด้านทิศตะวันออกนะคะโซนนี้หน้าแปลงของ20ของ2งานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ22เมตรความกว้างของหน้าแปลงส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซน2ไร่ค่ะก็จะหันหน้าแปลงไปด้านทิศตะวันตกนะคะแต่ว่าจะเป็นตกเฉียงๆหน่อยนึงแล้วก็ด้านหลังแปลงก็จะเป็นภูเขาแบบนี้เลยนะคะถ้าเราทำบ้านแล้วก็เปิดหน้าต่างหลังบ้านออกไปเนี่ยค่ะก็จะเห็นวิวภูเขาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงเสาเขตแบบนี้นะคะก็คือเป็นจุดที่เราทำแนวถนนก็จะยาวมาแบบนี้แหละค่ะตามผังแปลงเดี๋ยวไลฟ์สดเสร็จก็จะมีผังแปลงให้นะคะแล้วก็ใกล้เคียงตรงนี้เห็นไหมคะก็จะมีเป็นเริ่มมีบ้านอยู่อาศัยเริ่มขยายเข้ามาแล้วนะคะ เริ่มมีการขยายบ้านเรือนลงมาแล้วแต่ว่าด้วยพื้นที่แถวนี้ค่ะโดยส่วนใหญ่เป็นแปลงใหญ่เนาะก็ต้องรอการพัฒนารอแบบว่ารอการสร้างขึ้นมาหน่อยแต่โซนนี้ค่ะสำหรับท่านไหนที่ชอบแปลง200ตารางวาตอนนี้เราแบ่งแปลงให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็แบ่งเป็นโฉนดเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะก็เลยเป็นโฉนดพร้อมโอนนะคะพร้อมให้ลูกค้าจับจองพร้อมให้ลูกค้าโอนได้เลยค่ะ ชอบแปลงนี้ก็สามารถนัดชมแล้วก็นัดโอนได้เลยเช่นเดียวกันค่ะสามารถที่จะรองรับการสร้างบ้านได้เลยนะคะที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินที่แบบว่าแม้ว่าเป็นที่ดินที่เราปรับถมขึ้นมาใหม่เนาะแต่เป็นดินที่แข็งแรงแล้วค่ะเป็นที่ดินที่แข็งแรงฝั่ง200ตารางวาเนี่ยพร้อมให้สร้างบ้านได้เลยค่ะ นี่คือบรรยากาศโดยรอบ ตรงนี้ถนนหน้าแปลงก็จะเป็นถนนสาธารณะกว้างที่ 8 เมตรนะคะ ถนนอันนี้คือแนวถนนนะคะ คือแนวถนนตามรูปผังโฉนดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลงดินลูกรังเพิ่มให้เพื่อให้รถเข้าออกได้สะดวกมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะตอนนี้เสาไฟฟ้ายังไม่ถึงหน้าแปลงเนาะ แต่เราจะขยายเข้ามาให้ค่ะ เช่นเดียวกันกับท่อประปานะคะ ก็จะขยายเข้ามาให้ทุกๆท่านด้วยเหมือนกัน ทุกๆแปลงก็จะมีไฟฟ้ามีประปาให้นะคะ นี่ค่ะเป็นบรรยากาศรายล้อมของที่นี่ ตรงนี้ถือว่าเป็นท้ายซอยนะคะ ท้ายซอย แล้วก็ซอยที่ตัดเข้ามาใหม่ ก็จะเป็นถนนเปิดใหม่เข้ามา ขยายจากซอยลุงประโยชน์เข้ามาค่ะ ถ้ามาจากร้านอาหารครัวมะพร้าวอ่อน ถ้ามาจากซอยหน้าร้านอาหารครัวมะพร้าวอ่อนนะคะ ก็จะถึงซอยลุงประโยชน์ก่อนหน้าร้านอาหารนะคะ ก็เรียกได้ว่าโซนนี้ก็รองรับทั้งรีสอร์ทรายวัน หรือว่าเป็นร้านอาหาร หรือเป็นคาเฟ่บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้แหละค่ะ เหมาะมากๆเลยนะคะ ท่านไหนอีกมุมนึงนะคะ ท่านไหนที่ชอบทำบ้านเช่านะคะ ในโซนท่องเที่ยวที่เรียกว่าหาดแม่รำพึงอ่ะ บ้านพักสไตล์พูลวิลล่าเนาะก็เริ่มเป็นที่นิยมนะคะ เริ่มมีลูกค้า request มากขึ้น หรือว่าลูกค้าที่แบบมาจากต่างจังหวัดเนาะมาเป็นครอบครัวแบบนี้ค่ะ ก็สนใจมากขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้บ้านพักส่วนใหญ่หรือว่าห้องเช่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านเป็นหลัง แม้ว่าบ้านเป็นหลังๆ แต่ว่าก็จะมีพื้นที่ติดกันเนาะเวลาอยู่ในครอบครัวบางทีการทำกิจกรรมตอนเย็นก็อาจจะ ขาดหายไปแบบนี้แหละค่ะ ตรงนี้ก็เลย มีเป็นบ้านเช่าสไตล์พูลวิลล่าเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะเนาะมีบ้านเช่าเป็นหลังๆ แล้วก็มีสระว่ายน้ำอยู่ภายในแบบนี้แหละค่ะ อันนี้เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งหรือเป็นอีกการลงทุนหนึ่งนะคะ ในโซนนี้ที่ยังคงได้รับความนิยมนะคะ ท่านไหนที่ชอบสไตล์นี้ชอบสไตล์การทำบ้านเช่าอะค่ะ ฝากเรื่องพูลวิลล่าไว้ด้วยค่ะ แล้วตรงนี้ค่ะ เราทำที่ดินแบ่งขายที่เป็นราคาตารางวาละ 4,990 บาทเนี่ย เป็นราคาที่ลูกค้าสามารถลงทุนต่อ แล้วก็ยัง มีกำไรได้อีกมหาศาลเลยนะคะ ท่านไหนที่ชอบทำบ้านเช่าอะค่ะ แปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งอยากให้เข้ามาดู แล้วก็อยากให้ตัดสินใจซื้อแปลงนี้ด้วยราคาดีด้วยสาธารณูปโภคที่พร้อมนะคะ แล้วก็ใกล้หาดแม่รำพึงขับรถ3 นาที 5 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ นะคะ ใกล้มากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกมุมนึงนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งเนาะที่เขาทำบ้านเช่าไว้สำหรับชาวต่างชาติอะที่เขาแบบเวลาเข้ามา พักร้อนเป็น2 เดือน 3 เดือนแบบนี้แหละค่ะ ชาวต่างชาติลักษณะนี้เขาก็ต้องการบ้านเช่าเป็นหลังๆเนาะเพราะเขาต้องการพื้นที่ความเป็นส่วนตัวค่ะ ดังนั้นตรงนี้ราคา 4,990 บาทต่อตารางวาเนี่ยคุ้มค่ามากๆเลย ท่านไหนที่ชอบแปลงนี้นะคะ ติดต่อเรามาได้เลยนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ นี่เลย สวยๆเลยค่ะ สวยๆ บรรยากาศรายล้อมแบบนี้เลยนะคะ นี่ นี่ค่ะเป็นแบบนี้เลยนะคะเป็นแบบนี้เนาะ นี่360องศาของที่ดินแปลงนี้นะคะ นี่ค่ะอยากให้ทุกคนเข้ามาดูนะคะที่ดินสวยแบ่งขายค่ะใกล้หาดแม่รำพึงใกล้หาดแม่รำพึงระยองค่ะยินดีเปิดให้เข้ามาชมตลอดเลยนะคะตอนนี้ โฉนดแบ่งแปลงย่อยเรียบร้อยแล้วค่ะเหลือเราจะขยายไฟฟ้าเพิ่มเข้ามาให้แล้วก็แนวถนนก็จะลงเป็นดินลูกรังนะคะไม่ได้เป็นคอนกรีตเนาะเป็นดินลูกรังค่ะเพราะว่าราคา 4,990 บาทเนี่ยถือว่าส่วนต่างของราคาเนี่ยเป็นผลประโยชน์ของลูกค้านะคะ ส่วนต่างของราคาที่เป็นส่วนต่างของราคาตลาดแถวนี้ค่ะ นี่เลยนะคะฝั่งนี้อยู่ฝั่งทะเลค่ะฝั่งทะเลหาดแม่รำพึงนะคะ ถนนกว้างอยู่ที่8เมตรแล้วก็หน้าแปลงของ200ตอนนี้เรายืนอยู่หน้าแปลง200ตารางวานะคะแปลงนี้เนี่ยค่ะแปลงนี้200ตารางวาก็ความกว้างของหน้าแปลงอยู่ที่ประมาณ22เมตรนะคะ22เมตรด้านลึกก็ประมาณเกือบ30เมตรประมาณนี้ค่ะถือว่าเป็นรูปแปลงที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศที่อยู่ที่ดินริมหาดไม่ใช่ริมหาดค่ะใกล้หาดค่ะใช้คำว่าใกล้นะคะเพราะว่าไม่ถ้าเกิดใช้ระยะการเดินก็น่าจะประมาณถ้าเดินอาจจะ10 ถึง 15 นาทีประมาณนี้ค่ะเดินไปที่หาดแม่รำพึงแต่ถ้าขับรถก็ประมาณสัก3 หรือ 5 นาทีประมาณนี้นะคะใกล้มากๆเลยสามารถไป เส้นทางเข้าออกได้หลายทางค่ะหลายทาง เลือกไปทางหน้าวัดชนก็ไปที่หาดแม่รำพึงได้หรือจะไปทางร้านอาหารครัวมะพร้าวอ่อนก็ไปที่หน้าหาดได้เหมือนกันนะคะ ก็เหมาะสำหรับตรงนี้นะคะก็จะเหมาะสำหรับท่านไหนที่ ชอบบ้านที่เป็นแบบธรรมชาตินะคะมีอากาศเย็นสบายๆแล้วก็ท่านไหนที่ชอบถือที่ดินระยะยาวอะค่ะซื้อเก็บไว้นะคะซื้อเก็บไว้เบาๆเลยค่ะไม่ต้องทำอะไรกับโฉนดเนาะถือซื้อไว้แล้วก็เก็บโฉนดไว้ในลิ้นชักเลยค่ะเพราะว่าตรงนี้ค่ะ ลายล้อมเนี่ยมีโอกาสเติบโตได้เยอะเลยแล้วด้วยถนนที่เราทำเข้ามาให้เนี่ยเป็นถนนกว้างถึง8เมตรนะคะ กว้าง8เมตรเป็นถนนสาธารณะเดี๋ยวถ้ามีเพื่อนบ้านเพิ่มขึ้นนะคะก็สามารถขอเทศบาลในการทำคอนกรีตเข้ามาได้เนาะตอนนี้ก็เป็นดินลูกรังไปก่อนนะคะ นี่ค่ะเป็นบรรยากาศรายล้อมของที่ดินแปลงนี้นะคะ สวยๆเลยค่ะสวยๆเลยนะคะท่านไหนที่ชอบบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติค่ะฝากแปลงนี้ไปด้วยนะคะให้ดูลายล้อมไปเลยค่ะฝั่งนี้เป็นด้านทิศตะวันออกนะคะด้านทิศตะวันออกก็จะมองเห็นทิวภูเขาไกลๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ ค่ะบรรยากาศโดยรอบของที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นที่ดินแบ่งขายค่ะเริ่มต้นที่200ตารางวานะคะราคาอยู่ที่ 4,990 บาทต่อตารางวาค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินเปล่าค่ะไม่ว่าจะเป็นที่ดินเพื่อทำบ้านอยู่อาศัยหรือเป็นที่ดินเพื่อซื้อเก็บนะคะหรือเป็นที่ดินเพื่อสำหรับทำเป็นของขวัญให้บุตรหลานของขวัญ ให้กับภรรยาสามีแบบนี้แหละค่ะก็สามารถทำได้เลยค่ะ ที่นี่ตรงนี้เป็นโฉนดพร้อมโอนแล้วทุกๆแปลงค่ะ ชอบแปลงไหนเข้ามาดูแล้วก็สามารถนัดวันโอนได้เลยค่ะ แล้วก็ท่านไหนที่เป็นนายหน้านะคะ ก็ยินดีรับนายหน้าทุกๆท่านด้วยค่ะ ฝากแปลงนี้ไว้ด้วยนะคะ ค่าคอม 3% เลยค่ะ เป็นโฉนดพร้อมโอน ถ้าเกิดพาลูกค้ามาดู พาลูกค้ามาแล้วก็ลูกค้าชอบตัดสินใจซื้อรับค่าคอมเต็มๆ 3% ได้เลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ อยู่ที่ตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ อยู่ซอยลุงประโยชน์นะคะ ฝั่งทะเลค่ะ ใกล้หาดแม่รำพึงด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามารับชมกันค่ะ สนใจแปลงนี้ติดต่อได้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ผังแปลงไว้ที่คอมเมนต์ให้นะคะ ในไลฟ์นี้นะคะ แล้วก็สนใจก็ติดต่อทางช่องทางเบอร์โทรที่หน้าช่องหรือว่าเป็นเบอร์ไลน์ด้วยค่ะ สามารถ add ไลน์มาคุยกันได้หรือ inbox ข้อความมาสอบถามได้เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ